สวัสดีค่ะ พุทโธรวย ธัมโมรวย สังโฆรวยจ้า มื้อนี้เฮาสิมาจุดธูปขอพรนะคะ เราไปดูกันจ้ะ ดอกไม้ขึ้น มีดอกนะคะนี่ สาวน้อยปะแป้งฉัน ดอกหว่าน บอนสีฉัน ออกดอกจ้ะ ออกดอกจ้า มื้อนี้จ้า สิมาจุดธูป สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธรวย ธัมโมรวย สังโฆรวย เราจะมาดูกันจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมารวยนำกันเนาะจ้า เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ของวันที่ 1 กันยายนจ้า ลุ้นนำกันจ้า ลุ้นนำกัน ลุ้น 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 ดอกไม้ก็กำลังตุ่มๆ อ่ะ เห็นบ่จ๊ะ ตัวที่หนึ่งมาแล้วพี่น้อง เห็นบ่จ้า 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 ตัวที่หนึ่งจ้า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองมาแล้วจ้า ตัวที่สองจ้า ตัวที่สอง สวยงามจ้า สวยงาม สวยงามคัก สวยงามแน่ เฮามาลุ้นตัวที่สามกันจ้า ตัวที่สามกำลังมาจ้า ตัวที่สามกำลังมา ตัวที่สามกำลังมา เฮ้อ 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 โอ้โห ชัดเจนจ้า ชัดเจน ชัดเจนขนาดเลย ชัดเจนขนาดเลยจ้า ดูเอานะจ้า ดูเอา แล้วก็ยังมีแนวทางเลขท้ายอีกนะจ้า แนวทางเลขท้าย เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ที่ชม ผู้ที่เบิ่งโชคหมานนำกันทุกผู้ทุกคนจ้า หมานๆ เด้อ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีจ้า